กับผมพันตำรวจเอกกัมปนาท ณ วิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธิ์แก้วครับ
วิ่งรายงานวิ่งรายงานเสร็จนะครับ กลับมาท่านรองผู้บังคับการนะครับ จะยืนประธานกล่าวเสร็จนะครับ ผมจะสั่งแถวทำความเคารพก็จะมีเพลงมหาฤกษ์นะครับ เสร็จ
แสดงความเคารพรองผู้บัญชาการ ยกอกตึ๊บ วงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพแก้ว นำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ด เกี่ยวข้องมาเพื่อร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างเปิดยุทธการตรวจ
ในพิธี ด้วยสถานการณ์การค้ามนุษย์ในปัจจุบัน มีแนวโน้มรุนแรง ใช้วิธีลักลอบข้ามชายแดนอย่างผิดกฎหมาย โดยอาศัยกระบวนการนำพา ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่อาจถูกแสวงประโยชน์ ถูกเอารัดเอาเปรียบ จนตกอยู่ในสภาพเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ในที่สุด ตำรวจเปิดยุทธการตรวจค้นหาเหยื่อในคดีค้ามนุษย์ขึ้น เพื่อให้ทุกหน่วยธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างปฏิบัติการในวันนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจึงจะให้มีที่ฝ่ายปกครอง กอรมน สำนักงานพัฒนาสังคมแรงงาน สำนักงานจัดหางาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
จังหวัดนครปฐม ข้าราชการตำรวจข้าราชการและเจ้าที่ฝ่ายปกครอง กรมน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานแรงงาน สำนักงานจัดหางาน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาปล่อยแถวระดมกวาดล้างเปิดโอกาสนี้ผมขอขอบคุณ เจ้าที่ตำรวจข้าราชการระดมกวาดล้างเปิดยุทธการ ในครั้งนี้ และร่วมกันบูรณาการตรวจค้นเป้าหมายในวันนี้พระบารมีของพระร่วงโรจนฤทธิ์โปรดอำนวยอวยชัย ให้เจ้ากวาดล้างเปิดยุทธการตรวจค้นหาเหยื่อในคดีค้ามนุษย์ณ บัดนี้
กำลังพลแถวตรง แสดงความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดตรงหน้าปฏิบัติ ยกอกอึบ มือลง ตรง กับหลังหัน ประจำรถเลิกแถว ครับ